ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบางน้ำผึ้งครับแล้วก็เรา พาท่านผู้ชมมาดูการทอดมันอินทรีย์นะครับก็อยู่ที่ร้านทอดมันอินทรีย์แท้นะครับน่ากินมาก
อร่อยเลือกได้เลย
แล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูทอดมันสดๆเลยนะครับด้านหน้ากัน
ทอดมันปลาอินทรีใต้ฉลอมนะจ๊ะแวะก่อนเลยจ้า
ตอนนี้ดูทั้งทอดมันปลาอินทรีย์และดูทั้งทอดมันทอดเผือกนะครับ ท่านผู้ชมครับนี้เราจะเห็นว่า คุณลุงที่ทำเนี่ยก็จะทอดสดๆแล้วก็น่ากินมากนะครับเราไปดูบรรยากาศในในการทอดกันครับ
เลยน้อง
เราจะเห็นบรรยากาศคุณน้านะครับคุณพี่เนี่ยกำลังทำสดๆนะครับแล้วก็น่ากินมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองซื้อนะครับแล้วก็ขอแอบชิมนิดนึงนะครับให้ผู้ชมดูเราไปดูกันครับ
เฮ้ยทำไมไม่ให้ปลามันวันแมนทูวะ
ชิมได้นะคะ
ข้าวขายน้ำฟักข้าวขายหอยแล้ว
เรามาดูบรรยากาศนะฮะที่ให้ผู้ชมดูครับตั้งแต่การทำสดๆนะครับ
ชิมดูก่อนได้เลยนะครับแวะชิมดูก่อนได้เลยครับ ซื้อไม่ซื้อไม่จำเป็นครับ
เราจะเห็นหนุ่มน้อยเอ้ยคุณลุงคนนี้นะครับกำลังบรรจุถุงอยู่นะครับซึ่งน่ารักมากนะครับเรียกลูกค้านะครับให้เข้ามากินนะครับเราก็จะเห็นว่าชิมได้ชิมได้นะครับอย่าลืมครับมาตลาดบางน้ำผึ้งแวะมาซื้อ เผือกทอดมันทอดนะครับกล้วยทอดกล้วยฉาบนะครับมันฉาบที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับโซนด้านในนะครับเดินข้ามสะพานมาก่อน
ทานข้าวทานเดี๋ยวเจอด้านในด้วย นี่ร้านลุงเผือกวังโบราณนะครับป้าย
มีป้ายตัวนี้นะครับฉะนั้นเราอย่าลืมครับมาที่ตลาดน้ำน้ำผึ้งครับมาที่ร้านลุงเผือกนะฮะวังโบราณนะครับดูป้ายครับ ขอบคุณคุณลุงเผือกมากนะครับเราพาไปดูร้านอื่นกันก่อนครับขอบคุณครับ
ทอนแปดร้อยเก้าร้อยหกสิบ
เรามาที่ร้านขนมปังนุ่ม นุ่มนิ่มหน้าเนยสดเจ็ดสีเจ็ดแบบนะครับ
สั่งได้จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวลูกดูไม่เอาสตรอเบอรี่นะนี่สตรอเบอรี่อันนี้สตรอเบอรี่
เราจะเห็นว่าน่ากินมากนะครับอย่าลืมครับมาตลาดบางน้ำผึ้งแวะมาชิมขนมปังครับ
น้ำอะไรนะ
สตรอเบอรี่ไหม
น้ำสับปะรดเป็นไงวะ
เดี๋ยวรถเจ็ดหน้าไม่ได้จ้ะพี่สั่งได้
ถนน
ไอ้เรื่องก่อน
นะคะ
แล้ววันนี้เราก็เที่ยวสนุกพอแล้วนะครับที่ตลาดบางน้ำผึ้งเดี๋ยวผู้บรรยายลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดอื่นในทริปต่อไปใน YouTube นะครับขอบคุณครับ
จริงๆนอนหมอนนุ่น
น่ากินด้วยนะครับผมลาตั้งแต่วิดีโอนี้ไปแค่นี้นะครับ
แม่นึกว่าหาย แม่นึกว่าเด็กอ้วนหาย